สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆที่น่ารักทุกๆท่านผมโอ๋บ้านสวนพระเครื่องเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาชมคลิปวิดีโออยู่ในขณะนี้นะครับถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไปก็อยากจะให้เพื่อนๆพี่ๆช่วยผมโอ๋บ้านสวนกดไลค์ กดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆหรือว่ากดแชร์เพื่อเป็นการเผยแพร่กิตติคุณบุรพาจารย์ร่วมกันครับ ที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับผมก็จะเป็นที่ระลึกวัตถุมงคลของหลวงพ่อลมูล ขันติพโล หรือพระครูสาธรพัฒนกิจนะครับวัดเสด็จตำบลสวนพริกอำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานีนะครับผมเหรียญรุ่นนี้สร้างในปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสามนะครับภาพรายละเอียดในส่วนขยายจะเป็นยังไงเพื่อนๆพี่ๆรับชมไปพร้อมกับผมโอ๋บ้านสวนพระเครื่องเลยครับ ลักษณะรูปพรรณของเหรียญรุ่นนี้ หลวงพ่อลมูล ขันติพโล วัดเสด็จเนี่ยนะครับผม เรียกได้ว่าเป็นเทพเจ้าแห่งบ้านสวนพริกปทุมธานีเลยก็ว่าได้นะครับผม วัตถุมงคลในแต่ละรุ่นของหลวงพ่อนี่ ชาวบ้านนะครับสวนพริกนะครับผมถือว่า ให้ความเชื่อถือเป็นอย่างมากนะครับผมพุทธคุณนี่เด่นที่สุดนะครับผมในเรื่องของ เกี่ยวกับแมลงสัตว์กัดต่อยนะครับผมอสรพิษงูต่างๆนะครับผมใครที่มีวัตถุมงคลของท่านนะครับผมเรียกได้ว่าไม่ต้องห่วงไม่ต้องกลัว กับเรื่องพวกนี้เลยนะครับผมแล้วชาวบ้านที่ อยู่ที่นั่นนะครับผมส่วนใหญ่ก็ทำสวนกันเป็นส่วนใหญ่นะครับผมเพราะฉะนั้นเราสัตว์ประเภทงูเงี้ยวเขี้ยวขอนี่เยอะอยู่เป็นพิเศษนะครับผมแล้วก็ใครที่มีวัตถุมงคลของหลวงพ่อลมูลนี่ก็ไม่ต้องห่วงเรื่องพวกนี้เลยนะครับผมเหรียญรุ่นนี้ถือได้ว่าเป็นเหรียญรุ่นท้ายๆแล้วนะครับผมสร้างในปีพศสองพันห้าร้อย ยี่สิบสามนะครับผมลักษณะหน้าเหรียญนะครับผมอันนี้ผมพลิกด้านหลังเหรียญมาตลอดเลยนะครับผมเพื่อให้เห็นภาพของ หลวงพ่อลมูลนะครับผมจริงๆแล้วหน้าเหรียญจะเป็นพุทธลีลานะครับผมแล้วก็เขียนว่า วัดเสด็จนะครับผม เหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญที่ขนาดไม่ใหญ่มากนะครับผมความกว้างนี้แค่ประมาณ เซนกว่าๆนะครับผมประมาณ หนึ่งจุดสอง เซนนะครับผมส่วนสูงนี่ สามเซนติเมตรนะครับผมแล้วก็รวมกับหูเหรียญก็จะเป็นประมาณ สาม ประมาณ สามจุดห้า เซนนะครับผมเป็นเหรียญปั๊มเจาะรูแล้วก็ร้อยห่วงในตัวนะครับผม ด้านหลังที่ผมพลิก มาอยู่เหมือนเป็นเหรียญด้านหน้าตั้งแต่แรกนะฮะเพราะว่าเป็นรูปของหลวงพ่อนะครับผมก็จะเป็นหลวงพ่อ ลมูลขันติพโลใน ลักษณะอิริยาบถยืนนะครับผมเอามือ วางแนบนะครับผมมือข้างหนึ่งกุมสังฆาติ นี่ฮะ ตัวหนังสือด้านล่างเขียนส.พัฒนกิจนะครับผม คล้ายๆชื่อของบริษัทรถทัวร์หรือชื่อของค่ายมวยอะไรสักอย่างหนึ่งจริงๆแล้วสอตัวนี้นะครับผมย่อมาจากคำว่าสาธรนะครับผมก็คือ สมณศักดิ์ของหลวงพ่อลมูลก็คือพระครูสาธรพระครูสาธรพัฒนกิจนะครับผม แล้วก็ วาระในการจัดสร้างวันที่แปดเมษายนปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสามนะครับผมเหรียญรุ่นนี้ตามท้องตลาดนี้ยังไม่มีปรากฏ เหรียญของปลอมแต่อย่างใดนะครับผมแต่ว่าต่อไปก็ไม่แน่นะครับผมเพราะว่า หลวงพ่อลมูลขันติพโลนี่นะครับผมก็ถือได้ว่าเป็นที่เคารพรักศรัทธาของชาวบ้าน สวนพริกนะครับผมจังหวัดปทุมธานีนะครับผมท่านก็เป็น ศิษย์เอกของหลวงปู่เทียนวัดโบสถ์นะครับผมที่ได้ เป็นทายาทธรรมนะครับเกี่ยวกับเวทมนต์คาถาต่างๆในสายมอญรามัญนะครับผมไว้อย่าง ที่เรียกได้ว่า หมดไส้หมดพุงของหลวงพ่อเทียนจริงๆนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วการ ลบผงการเขียนตะกรุดอะไรต่างๆนานาท่านล้วนแต่ ได้สืบสายวิชาในสายมอญรามัญจากหลวงพ่อเทียนวัดโบสถ์นะฮะเป็นเกจิที่มีชื่อเสียงของจังหวัดปทุมธานีอีก รูปหนึ่งนะครับผม สมเด็จในรุ่นแรกๆของท่านนี้สร้างประมาณปีพศสองพัน ห้าร้อยสิบสามนะครับผมก็จะเป็นพระสมเด็จแล้วก็มีไส้ในเป็นตะกรุดสามดอกนะครับผมข้อสังเกต ตะกรุดข้อสังเกตพระสมเด็จนะครับผมที่มีตะกรุดของ หลวงพ่อ หลวงพ่อลมูลเนี่ยครับผมจะมี ลักษณะตะกรุดที่พันแบบไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่นะครับผมแล้วก็ฝังเข้าไปใน พระสมเด็จนะครับผมแล้วก็มีตะกรุดต่างๆนะครับผมแต่ว่าไม่ว่าจะเป็นวัตถุมงคลชนิดใดของหลวงพ่อนะครับผมชาวบ้านสวนพริกปทุมธานีนี่ก็ให้ความช่วยให้ความเชื่อถือนะครับผมเพราะว่าสามารถที่จะกันงูเงี้ยวเขี้ยวขอ อสรพิษต่างๆนะครับผมแมลงสัตว์กัดต่อยพวกแมลงป่องนะครับผมที่อยู่ตามร่องนาไร่สวนต่างๆเนี่ยได้เป็นอย่างดีนะครับผม เนี่ยนี่ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับผมราคาเช่าหาเก็บสะสมเนี่ยไม่แพงนะครับผมจะอยู่ที่หลักร้อยต้นๆนะครับผมบางคนเห็นเหรียญของหลวงพ่อแล้วก็มาอ่านชื่อส.พัฒนกิจนะครับผมบางทีก็คิดว่าเป็นชื่อห้างร้านบริษัทนะฮะแต่จริงๆแล้วเป็นสมณศักดิ์ของท่านก็คือพระครูสาธรพัฒนกิจนะครับผม เห็นอย่างนี้แล้วนะครับผมลองอาราธนาพกพาดูนะครับผมเชื่อได้ว่าพุทธคุณนี่ ในแง่อื่นๆก็ไม่เป็นสองรองใครนะครับผมเกี่ยวกับเรื่องเมตตาค้าขายนี่ก็เป็นที่สุดเหมือนกันนะครับผมนอกเหนือจากพุทธคุณที่ผมได้พูดถึง ในตอนต้นนะครับผม สำหรับในคลิปนี้ก็ต้องขออนุญาตเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมยุติไว้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ